เกษตรกรไทยกำลังเผชิญวิกฤตค่าใช้จ่ายสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่นี่คือโอกาสใหม่ที่อาจเปลี่ยนเกมสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศ เมื่อเร็วๆนี้ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ลงพื้นที่พิษณุโลกเพื่อสำรวจโครงการโซลาร์สูบน้ำ ซึ่งมีศักยภาพที่จะช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายพลังงาน และเพิ่มรายได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ทำไมโครงการนี้ถึงสำคัญ และมันจะทำงานได้อย่างไร มาพบคำตอบกันเลย โครงการโซลาร์สูบน้ำภายใต้นโยบาย Quick Big Win มุ่งเน้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสูบน้ำสำหรับเกษตรกรรม โดยเฉพาะในพื้นที่บึงบ้านโนนตำบลหลาดอำเภอวัดโบสถ์ซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมหลากหลายเช่นข้าวอ้อยมันสำปะหลังและสวนไม้ผลยืนต้นการศึกษาเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าโครงการนี้สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันสำหรับสูบน้ำจาก ห้าแสน บาทต่อปี ลงเหลือเป็นเพียงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระบบในขณะเดียวกันยังช่วยเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรได้อีกมากกว่า เก้าแสน บาทต่อปี ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าทึ่ง แต่ที่น่าสนใจคือโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลดต้นทุน แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนน้ำมัน ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสร้างความยั่งยืน ให้กับเกษตรกรรมไทย นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่อาจทำให้เกษตรกรไทย สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามยังมีคำถามที่น่าสนใจว่าโครงการนี้จะสามารถขยายไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศได้อย่างไร และเกษตรกรจะต้องลงทุนอะไรบ้างเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ คุณคิดว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จในระยะยาวหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์เลย